พิธีฉลองเปรียญธรรมและมอบทุนการศึกษา แก่พระภิกษุสามเณรผู้สอบบาลีได้ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบ ณ ศูนย์กลางคณะสงฆ์ภาคสิบ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก การถวายทุนการศึกษาแก่พระภิกษุสามเณรผู้สอบบาลีสนามหลวงได้ ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบ ทั้งหกจังหวัดประกอบไปด้วย จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ นครพนม ยโสธร มุกดาหาร และอำนาจเจริญ ปีนี้สอบได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสาม ทุน ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีรวมทั้งหมด แปดสิบห้า รูป จังหวัดศรีสะเกษ ยี่สิบหก รูป นครพนม สิบเอ็ด รูป ยโสธร สามสิบสาม รูป มุกดาหาร สาม รูป อำนาจเจริญ แปด รูป รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบหก รูป เป็น หนึ่งร้อยหกสิบหก ทุน ซึ่งได้รับการอุปถัมภ์จากคณะสงฆ์ พร้อมกันนั้นยังมีทุน สำหรับผู้บริหารสำนักศาสนศึกษาดีเด่นจากกองทุน การศึกษาคณะสงฆ์ภาคสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติด เก้า อันดับด้วยกันประกอบไปด้วย วัดสนมหมากย่า จังหวัดอุบลราชธานี สามสิบสี่ รูป วัดเกียรติแก้วสามัคคีศรีสะเกษ ยี่สิบ รูป วัดบุรพารามใต้ ยโสธร สิบห้า รูป วัดพิชโสภาราม อุบลราชธานี สิบ รูป วัดป่าอุบลแก้ว อุบลราชธานี เก้า รูป วัดคำเขื่อนแก้ว อุบลราชธานี เก้า รูป วัดห้วยกอย ยโสธร แปด รูป วัดพระธาตุพนม นครพนม ห้า รูป และวัดเก่าบ่อ หัวตะพาน อำนาจเจริญ ห้า รูป สำหรับการ ร่วมพิธีกรรมมีพระเถรานุเถระมากมาย ซึ่งในงานมีพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตร เจ้าคณะภาคสิบ รองแม่กองบาลีสนามหลวงประจำหนตะวันออก พร้อมกันนั้นมีพระเถรานุเถระประกอบไปด้วยพระเดชพระคุณพระเทพวชิราภรณ์รองเจ้าคณะภาคสิบ พระเมธีวรยานรองเจ้าคณะภาคสิบ คณะสงฆ์ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบ ประกอบไปด้วย พระวชิรโกศลรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี ท่านเจ้าคุณพระวชิรสิทธิธาดา เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ พระราชสิริวัฒน์เจ้าคณะจังหวัดนครพนม พระศรีวิสุทธิเมธี รองเจ้าคณะจังหวัดนครพนม พระศรีรัตโนบล เจ้าคณะอำเภอวารินชำราบ พระวิทูลวชิระโมลี รองเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร ตลอดจนถึงพระเถรานุเถระที่เดินทางมาร่วมในพิธีนี้ ในการประชุมพระสังฆาธิการระดับเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัด และเลขานุการในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบ ได้มีมติในการจัดฉลองเปรียญธรรมและมอบทุนการศึกษา ให้แก่พระภิกษุสามเณรผู้สอบบาลีได้ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบ เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและสร้างแรงจูงใจให้ผู้สอบประโยคบาลีสนามหลวง ได้ตั้งใจศึกษาบาลีในทุกชั้นประโยคสูงๆยิ่งๆขึ้นไป และเพื่อเป็นการสนับสนุนสำนักศาสนศึกษาที่มุ่งมั่นจัดการเรียนการสอนภาพปริยัติธรรมแผนกบาลี ในการนี้สำนักงานเจ้าคณะภาคสิบ โดยพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตร จึงได้กำหนดจัดพิธีฉลองเปรียญธรรมและมอบทุนการศึกษาให้แก่พระภิกษุสามเณรผู้สอบบาลีได้ตั้งแต่ชั้นประโยคหนึ่งสองจนถึงชั้นเปรียญธรรมเก้าประโยคประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมอบทุนสนับสนุนแก่สำนักศาสนศึกษาที่มีนักเรียนสอบได้ตั้งแต่ห้ารูปขึ้นไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ได้จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การคณะสงฆ์ภาคสิบ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี ดังภาพที่เห็นทั้งพระเถรานุเถระ ศิษยานุศิษย์ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้ร่วมกันในการจัดงานสถานที่เป็นไปโดยความเรียบร้อย ซึ่งได้เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลา แปดนาฬิกาในการที่พระภิกษุสามเณรผู้เข้ารับทุนที่จะลงทะเบียน จากนั้นประกอบพิธีเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยบำเพ็ญอุทิศทักษิณานุประทานให้แก่อดีตเจ้าวาด โดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมกวี อดีตเจ้าคณะภาคสิบ ผู้ก่อตั้งศูนย์กลางคณะสงฆ์ภาคสิบนี้เกิดขึ้น พระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรนี้ได้มีปฏิภาณแน่วแน่ในการที่จะสืบสานงานภาษาบาลี พร้อมกับคณะสงฆ์ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบ มีความมุ่งมั่นตั้งปณิธานที่จะสนับสนุน สร้างศาสนทายาทให้เกิดในขึ้นในบวรพระพุทธศาสนา พร้อมกันนั้นศรัทธาญาติโยมก็ได้ร่วมกันในการสนับสนุน จึงขออนุโมทนาในกุศลเจตนาพระเถรานุเถระในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบ ศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบ และอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้อง ขออนุโมทนามาณโอกาสนี้ เจริญพร